สวัสดีค่ะพบกับโชติมาพาชิมนะคะวันนี้เรามาหมักไก่แล้วเราก็ย่างไก่จริงๆแล้วเราหมักตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วเราก็มาย่างวันนี้หมักไก่ที่นี่คือง่ายมากใช้แค่ผงอันนี้ผมหมักเนื้อมันเป็นหมักแบบว่าพริกไทยด้วยนะ้ําเป็นพริกไทยกอริลพริกไทยกระเทียมพริกไทยเราใช้ผงเลยเราไม่ต้องหมักเองเพราะหมักเองไม่น่าจะอร่อยย่างไปแล้วนะคะนี่เตาอบย่างแล้วจะบอกว่า น่ากินมากแล้วก็หอมพริกไทยกระเทียมหอมมากวายร้อนวายนี่เดี๋ยวเด๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่สุกเดี๋ยวให้ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะหหลกลกมากเตาอบคือแบบว่าดำมากเวลาที่เราใช้ในการหมักก็คือเราใช้1ชั่วโมง60สิเลย 60สนาทีก็คือ1ชั่วโมงใช้ความร้อนสุดๆส5 0นะคะใช้อันนี้เลยเทอร์โบอันนี้แล้วเรากลําย่างไก่อยู่เราก็ผัดข้าวผัดจ้าจะรออะไรเราก็ผัดข้าวผัดรอเลยวันนี้จะมากินข้าวผัดไก่ย่างกันค่ะร้อนๆเลยจ้าแล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะไก่ย่างข้าวผัดของเราวันนี้เรามีแกล้มด้วย แก้มด้วยแครอทนะคะวันนี้เรามีแครอทมาแก้มกินกับข้าวแครอทสดๆที่นี่เราไม่ปอกเปลือกนะเพราะมันสะอาดมากเราล้างสะอาดมากเรากินทั้งเปลือกเพราะเปลือกบางมากน่ากินไหมคะทุกคนไปกินกันเลยจ้านี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในไก่ว่ามันสุกไหมสุกไหมนี่สุกพอดีนะนี่ร้อนๆเห็นควันขึ้นมาไหมพอเปิดออกแล้วคือร้อนๆคือว่า ข้างนอกกันหนมะักก็กรอบแล้วนะแต่ว่าข้างในอย่างเนื้อนิ่มนี่เราจะให้ดูว่าไม่มีเนื้อแดงเลยนะคะไม่มีเนื้อแดงเลยนะข้างในคือสุกแล้วแล้วก็แบบน่ากินมากเดี๋ยวเราจะมาชิมดูซิเราล้อ,ลอเลยว่าเราหมาักกระเทียมพริกไทยเนี่ยที่เราใช้ผงเขาเนี่ยอร่อยไหมจริงๆอันนั้นมันเป็นผงของที่นี่นะแต่ว่าเราเอามาหมักไก่ปุบละล้อ,ลอ,ลอชิม ขึ้นไทยม,มีเผ็ดกระเทียมด้วยนะแ้มีเผ็ดติกไทยด้วยนะติกไทยเ็เผ็ดนั้นเนี่ยติกไทยเห็นปักดำๆหอมอร่อยอะ่ะ อร่อยมากนะคะเมืองที่นี่เขาเป็นเมืองหนาวอากาศเย็นเพราะฉะนั้นพวกผักที่เขาปลูกอะ่ะจะมรีรสชาติที่หวานมากอร่อยมากคนที่ชอบกินผักนะถูกใจ ชอบ,บอบกินหนังไก่บ้างหนังไก่กรอบ อาพยน

อิ่มแล้วหมดแล้วฟินิชโอเคค่ะอิ่มแล้วเราก็มากินน้ำกันแต่น้ำที่เราจะกินเนี่ยเป็นมัทฉะซูเปอร์ฟู้ดมิ์เราจะมาชงให้ดูนะคะส่วนประกอบของมันก็หลักๆเลยก็คือมีมัทฉะแน่นอนอยู่แล้วมะข่าเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะว่ามะข่าเป็นยังไง เห็นรูปมาค่าไปแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไงเนาะต่อไปก็จะมีมัดุมต้นข้าวสาลีต้นข้าวบาเล่นะคะอันนี้เราจะกินหลักอาหารจะมาชมเออมาชมกันแล้วก็กินกันสดๆนะคะเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพเนาะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็มีกลิ่นไม้อะไรไหมเนาะใส่นะ้ําประมาณนี้พอเป็นคนกินหลังอาหารแล้กินข้าวน้นงเหมือนแกว Okay. มาชมกันเออมามาชิมกันค่ะมาชิมกันค่ะว่ามัทฉะมัชฉะซูเปอร์ฟู้ดมิกเนี่ยรสชาติเป็นยังไงส่วนตัวคือชอบนะกลิ่นที่ไม่ได้แรงอะไรมากแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้มีอะไรเลย เป็นแบบว่าออริจินัลนะคะเป็นออร,ร์แกนิกด้วยผักทุกอย่างเป็นออร์แกนิกด้วยนะในความที่กินแล้วรู้สึกสดชื่อนอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยกินให้หมดแก้วกันค่ะ <c oughs> คลิปนี้จบแค่นี้นะคะหิ่มแล้วขอไปอาบน้ำก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ